ສະບາຍເລີຍ ລອຍยิ้มลอยยิ้มงนสบายดีหมดสุขุสุคนมื้อนี้ລາຕີຊິມາອັດເພງໃໝ່ທີ່ຫ້ອງອັດແສງໄຟສະຕູດິໂອເດີ້ ຊິເປັນໃດນັ້ນເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນວ່າມັນຊິມ່ວນຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ແຕ່ກ່ອນອື່ນໝົດຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ລາຕີແດ່ເດີ້ ເຮົາໄປເລີຍ ເຂົ້າໄປເລີຍ ເຂົ້າໄປຫ້ອງອັດເລີຍເນາະບັດນີ້ ນີ້ ເຂົ້າມາເລີຍ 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 ອັນນີ້ຫ້ອງອັດ ອາຈານແສງໄຟເດີ້
ສະບາຍດີ
ອັນນີ້ກໍຈະເປັນອາຈານແສງໄຟສະຕູດິໂອ ອາຈານຄົນຫຼໍ່ອາຈານຄົນເກັ່ງເນາະ ມື້ນີ້ຈະມາອັດເພງຄູ່ເດີ້ມື້ນີ້ ພໍດີນັກຮ້ອງຊາຍຍັງບໍ່ທັນມາ ກຳລັງເດີນທາງມາເນາະ ຍັງບໍ່ທັນຮອດ ແຕ່ວ່າລາຕີມາຮອດກ່ອນເນາະ ຈະເປັນເພງເຜົ່າກຶມມຸເຮົາເອງເນາະ ຢ່າລືມທຸກຄົນຝາກອ່າຕິດຕາມເບິ່ງທີ່ຊ່ອງ YouTube ລາຕີແສງອາລຸນ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ້ ແລ້ວກໍຝາກທາງຫ້ອງອັດອ່າແສງໄຟສະຕູດິໂອເດີ້ ລາຄາເປັນກັນເອງກັນເອງ ແລ້ວກໍໃຈດີໃຈດີເນາະ ທາງອາຈານເພິ່ນໃຈດີຫຼາຍເນາະ ເປັນກັນເອງ ແລ້ວເຮົາຕຽມໄປຊົມເພງໃໝ່ໄດ້ເລີຍ
จะกูมัดรถเยอะบ่ไปไกล
ວ່າ ໂອ້
ซับรถไฟ
ເອື້ອຍຣອດມາເອື້ອຍຣອດໃນນີ້ ດຽວມາໄຟແດງໄຟຫູນີ້ ຊອກເມລະມັນກູຫັ້ນນະ ເອີວ່າເອົາຄືອຳອັນມາເຍາະກຸດເມື່ອກີ້ຊັ້ນນະ
เรื่องมันจะเป็นช่วงเรื่องนี้เรื่องลุก
ໄປຍັດ ໂມກຸນລົດເດັ່ນ ລະດີ
เรื่อง เรื่อง จะเรื่องไง
ເປີດເລີຍ ເປີດເລີຍ
กูดแม่เริงเริงได
ເປີດ ເປີດຕົວລະຫ້ອງ
เออ เรื่องเวีย
วะดูดูบอลตัวนี้พี่
เรื่องเรื่อง
ເອີ ຕົວນີ້ກໍໄດ້ ຕົວນີ້ກໍໄດ້
เดี๋ยวเราตั้งมาเพิ่มก่อน
ອັນນັ້ນ ນັກຮ້ອງຊາຍ ບຸນ ຖິ່ນເມືອງແບງ ອັນນີ້ກຳລັງກຳລັງກຳລັງປັບໃໝ່
โอเค
ດຽວເຮົາມາຫັນກ້ອງເບິ່ງເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນທ່ານຜູ້ຊົມ
โอเคลองลอง test เบิ่งดู
ທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ເປັນອັນ ອ່າ ອີຫຍັງເກາະ ຜູ້ຮັບຊົມທີ່ດີ
พอดีลองได้อะ
อ่าอาจารย์ก็มีอารมณ์นิดนึงก็โยกๆหน่อยนึง
ยกแล้วมีอารมณ์ยก
อืม
ยกน้ำดื่ม
ขอโทษเอิมแฮมซึ่งตายออดแฮมลำมา
เสียงสดเสียงสด
ขอโทษเอิมรักซึ่งตายทุกข์ยากเปรอมา
โอ้ม่วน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 
ฐานะแยกรอขอพระเยือมเอิมแหมนางคนกรากยอมตายจนแหมน้องหยัดปรอมขอพระเยือมเอิมแหมนางที่เกิดแนวเมื่อ
เสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายคือกัน
ครอ ขอพระเยือมเอิมแหมนางคนกรากยอมตายจนแหมน้องหยัดปรองขอพระเยือมเอิมแหมนางที่เกิดแนว
ของซ้าย
มันจะช้าไป
ขอพระเยือ
เอาอีก
ตายครอสัญญาจีรักแหมบามวยบน
อาจารย์ใหญ่ อาจารย์แสงไฟสตูดิโอ
<laughs> คำคำทำอิฐนะรู้สึกบ่อยากโอเคปานใดนะ
วะเอาไหมถึงตายค่อยเนาะ
ถึงถึง
ถึงตายถึงตายจีจนอืมถึงตายขยี้ขยี้มันก็บ่ไปแม่มือนี้มันเป็นหยังวะ
เพลง
นี่
เราแต่งให้เรา
ออกจากห้องอัดผมกับเปียกอะไรกับเปียกจังใดอาจารย์ เก็บเส้นบ่มื้อนี้
ม่วนม่วนเต็มที่
ม่วนเนาะ
เสียงดีหลาย
เปลี่ยนทำนองอีก
นักห้องทั้งสองท่าน
นี่ อันนี้นะห้องทราย
นักห้องเสียงดี vs
อันนี้ก็ท่านผู้ชม
vs นักห้องเสียงเหลอ
<laughs> เอ๊ะเป็นตาหัวเนาะจังได๋บ่เมื่อยแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
ประมาณนั้น ม่วนม่วน ได้อยู่บ่เมื่อยแล้วมันอยู่ห้องแอร์เว้ย
<laughs> เกือบสิบ่รอดเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
เจอนักห้องจอมป่วนมาจังไดก็ขอบใจขอบใจเด้อขอบใจทางอาจารย์เด้ออย่าลืมเด้อผู้ใดอยากอัดเพลง
ใจหลาย
อยากอ่าอัดเพลงม่วนๆดนตรีม่วนๆอย่าลืมห้องอัดอาจารย์แสงไฟสตูดิโอเด
ยินดี้ต้อนรับเด้อ
อ เออยินดีต้อนรับทุกท่านทุกเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงบ่
เว้าแล้ว เว้าแล้วก็ไป
บ่แล้วก็ไป
โอ้ยข่อย
ต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
แม่นมาได้
เออ เป็นกันเองโอลมเป็นกันเองสามารถโทรเข้ามาได้เบอร์โทร
มาครับเอ่อเจ็ดหกสองสองหกเจ็ดเก้าสาม
จ้า
มาคันว่าช่วงคอยบ่ต้อนรับก็มานอนอยู่นี่ท่าแล้วแหล้ว
แม่น <laughs> เพราะว่าอาจารย์ห้องอัดเพิ่นหันมีเนาะนักห้องหลายหลายๆคนนะห้องจะเป็นเพลงอันคนดังๆอีหยังก็มาอัดอยู่นี่เนาะถ้าผู้ใดมาแบบว่าหลายคนก็อย่าลืมเอาสาดเอาอิหยังเอาบ่อนนอนอิหยังมานอนท่าโลด <laughs> ท่าอัดเรียนคิวกันเนาะ
เตรียมไว้ให้แล้ว
นี่ เอ่ออันนี้ก็น้องน้องบุญทินเมืองแบงเนาะแม่นบ่ทินน้ำแบงเมืองแบงเนาะเมืองแบงแขวงอุดมไซก็อย่าลืมทุกคนฝากติดตามเพิ่นเด้อ อ่าอัดเพลงใหม่กับลาตีแสงอรุณชื่อเพลงอาจิสร้างบรอมเยาะเนาะอาจิสร้างบอมเยาะเป็นจังใดก็ฝากทุกคนเตรียมติดตามเบิ่งเด้อน่าจะไวๆนี้เนาะได้ฟังเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ไวๆนี่แหละ
เออ อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้ๆเป็นกำลังใจให้แน่เนาะนี่
ซื้อซองอีหยังเนาะบัดนี้น่ะสิเข้าไปติดตามนี่น่ะ
ซื้อซ่อง ซื้อซ่องอ่ะลาตีแสงอรุณเข้าไปเลยแล้วก็กดกริ๊ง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 
โอเค
เนาะโอเคขอบใจฝากติดตามด้วยทุกคนอ่ะสบายดีสบายดีบ๊ายบาย